สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงและเคารพเนาะทุกท่าน สบายดีตอนสวยๆ เด้อพี่น้องทางลาวเฮา อยู่ซุหม่องซุบ่อน บ่ว่าสิอยู่ตามฮั้วตามสวนก็ดีเนาะ อยู่ตามโฮงจักรโฮงงานก็ดี หรือว่าอ้ายตำรวจอ้ายทหารก็ดีเนาะ ทั้งแพทย์ทั้งหมอเพิ่นเนาะ ฮักษาคนเจ็บคนไข้อยู่ตามโฮงหมอ สบายดีเด้อ อยู่ทุกๆ แขนงการเนาะ แล้วก็สบายดีทั้งพี่น้องฝั่งไทยเด้อ ที่ไปทำงานเนาะ พี่น้องลาวเฮาที่ไปทำงานก็ดี อยู่ฝั่งไทย ก็ขอแสดงความเป็นห่วงเป็นใยเด้อ ฮักษาตัวให้ดีเนาะ ฮักษาตัวเอง ฮักษาตัวเฮาหั่นแหละเนาะ ทำความสะอาด คือเพิ่นบอกหั่นแหละเนาะ เป็นห่วงเป็นใยทุกๆ คนเด้อ แล้วก็สบายดีทางต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันนี่ก็อยู่นาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ดูดน้ำ ดูดขึ้นมาไกลพอสมควร ขึ้นมาแต่ห้วยพุ้นแหละเนาะ โอ้น ที่แนมๆ เห็นป่าหกๆ พุ้นแหละ ตรงหน้าพุ้น เพราะว่าเบิดน้ำ ฝนบ่ตก ตกมันก็ตกแต่ว่ามันบ่แฮงนะพี่น้อง ตกหว่าง 3-4 วันคืนหลังแล้วมันเบิดน้ำแล้ว แต่ว่าทั้งเทิงหั้นยังสิมีอยู่ ได้อยู่ 3-4 ไฮ่นี่แหละ เพราะว่าน้ำมันพี่น้องอยู่ข้างๆ ค่ะ เพิ่นเป่งมาให้เนาะ เพิ่นดำแล้วเพิ่นเป่งลงมา เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนากะยุ่งยากอยู่พี่น้อง มันบ่คือเก่า มันบ่คือเก่า บ่คือคราวแต่กี้ แต่กี้นี่ฝนฟ้ามันกะสิดีเนาะ ตกต่อเนื่องกัน แต่ว่ามาปัจจุบันนี่มันต่างเก่าต่างหลังเนาะพี่น้องเนาะ พัฒนาไปเท่าใดไปแห่งกะ ทางด้านธรรมชาตินี่ก็บ่ตรงพี่น้อง บ่ตรงกับฤดูกาล หรือว่าบ่ตรงกับเดือนนั่นแหละเนาะ มื้อนี้ก็มีแฮงงานมาซอยเด้อพี่น้องเด้อ มีพี่น้องมาซอย มาซอยอยู่สามคน ก็สิเอาบ่หลายพี่น้อง สิเอาหลายบ่ได้ เพราะว่าดูดน้ำมันสิบ่ทันคือเก่าเนาะ สิได้มานั่งถ่ากัน มีปาลี ปาลีมาซอย แล้วก็มีอาวด้วงมาซอยเนาะ แล้วก็แม่น้องลิงลิง มื้อนี้หยุดงานที่วันอาทิตย์ ก็เฮ็ดนาก็ใช้เวลาละเหิงพอสมควรพี่น้อง ก็เริ่มเมื่อยล้าแล้วแหละเนาะ ก็ขอขอบพระคุณทั้งเอื้อยเด้อ เอื้อยเพิ่นว่าเนาะ ให้หาคนมาซอยนะพี่น้อง แต่ว่ามันหาหลายบ่ได้ ต้องทยอยทยอยเอา เฮาอาศัยว่าน้ำในห้วย มันบ่คือน้ำฝน จักสิได้เท่าใดเด้อแล้วก็สิสรุปไปแต่ละมื้อละมื้อจักสิเบิดเท่าใด จักสิเบิดเท่าใดเนาะโลกกาแน่ แต่ว่าโลกกานี่บ่ได้สู่โลกเองมีแต่จ้างเนาะพี่น้องเนาะจ้างคนซอยมันอยู่คนละบ่อนมันบ่สะดวก ป้าดำน้องบูม น้องบูมก็ขยันขนาดคู่มือคู่เว้น
สบายดี ใกล้อยู่ไกล
สวัสดีค่ะ
น้อง ก่อนนั่นแหละเสียแต่บ่มีน้ำ คันแม่นมีน้ำนี่ วางสองสามมื้อคือสิอยากแล้วบ่จัก
ได้ห้าคนรวมทั้งป้าดำน้องบูม หกทั้งป้าเมานี่ล่ะ แต่ว่าสวยยังบ่ได้ลงไฮ่นาอยู่ ไปตักน้ำพี่น้องเอ้ย หาบน้ำ หาบน้ำใช้ ฝนบ่ตกน้ำใช้ก็ไปตักอยู่สางพู้นแหละ หลังคดเพิ่นมาหาบน้ำเกือบบ่รอด ทั้งหิ้วทั้งหาบ <laughs> เขาเอิ้นว่าหาบมือหิ้วหั้นนะ เกือบบ่รอด ส่วนไอ้สลามกับไอ้กัปตันก็ทยอยขนกล้ากับเบิ่งน้ำมันเนาะ เขยเฒ่าไถนา แบ่งเวียกกันเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ต่างคนต่างเฮ็ดนั่นแหละเนาะ หากแต่ว่าคนละหน้าที่ ซอยๆเหลือกันไป
มาดำใส่กัน
แม่น เบิ่งสิพาไปเบิ่งทางอันพุ้นเลย ทางเขยเฒ่าเลยเนาะ ว่าเพิ่นไถอยู่ทางใด บอกกัปตันขนกล้าอยู่หว่างเทิงพุ้นกับท้าวสลามเพิ่น ขนทยอยลงมาทางพี้ นาป้าเมามันก็บ่สะดวกปานใดพี่น้อง มันบ่มีทาง ทางมันลงมาฮอดตั้งแต่หว่างเคิ่งๆหั้น มันบ่ฮอดนาป้าเมาเอง แต่ว่าป้าเมาก็คิดอยากได้ทางอย่างหยังวะ
สลามน่ะยังโสดอยู่พี่น้องเอ้ย ยังโสดอยู่ ย่านบ่มีไผขี่ สบายดีพี่น้อง เด้อดำนาเด้อ
สลามน่ะ ย่านบ่มีผู้ขี่ใส่กะต่าให้พายอยู่ คำโบฮานเพิ่นว่า ความหมายก็คือบ่มีผู้สิเอาหั้นแหละพี่น้องเอ้ย บ่มีผู้สิเอามัน แม่เพิ่นว่า บ่แม่นป้าเมาว่าเด้อ แม่เพิ่นว่า โอ้ย คันสลามก็โฮมอยู่หั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้อธิบายดอก สุดหกอยู่หั่นหั้นนะ สลามอ้นหวย หากสลามก็ไปหาเห็ดได้กะซ้ำหนึ่งได้พี่น้องเอ้ย <laughs> สิพาไปเบิ่งไปชม น้ำได้หลายสมควรแหละพี่น้องไฮ่นี่ ไฮ่นี่ก็สิเป็นนาป้าเมา มันบ่สม่ำเสมอหั้นนะพี่น้องเนาะ มันแบบว่าเฮาก็บ่ได้บุกเบิกให้มันงามหั้นนะ ขาดทุนฮอน ได้แต่ที่ดิน แต่ว่าอันความพัฒนาสิว่ามาบุกเบิกนะ ยังบ่ทันบุกเบิกพี่น้อง มีแต่ซ้ำพ่อแม่ป้าเมาเอื้อยน้อง พี่น้องหั้นนะ เขาประดำ สวยซับสวยสาวเนาะ แต่ก่อนนะ แต่ตอนป้าเมาเป็นสาวพุ้นแหละ ตะกี้มันก็สิเป็นป่าเด้พี่น้องแถวนี้ ป่าปุ้ย อันหกหก มีแต่น้ำเงี่ยงปลาดุก กะสิซับสิสาว ขุดฮากไม้ฮากตอก ตั้งแต่ตอนป้าเมายังพุ้นแหละ ยังหนุ่มๆ เป็นสาวนั่นแหละ มันก็ผ่านมาเป็น 20 ปีแหละพี่น้อง เป็น 20 ปีแล้วมั้ง ตอนนี้ป้าเมา 40 ปีแหละ ซื้อนาท่งนี้ตั้งแต่อายุ 17 ปี บ่แม่นซ้ำละติ 14 ปีป้าเมาไปทำงานเนาะ 16 ปี 16 ปีพี่น้อง ซื้อนาท่งนี้นะ เพราะว่าป้าเมาไป 2 ปีจึงได้กลับมาบ้าน 16 ปี สิพาไปเบิ่งเขยเฒ่าเบิ่งแน่ นี่หกพี่น้องเอ้ย บ่มีผู้ดูแลเนาะ นาใกล้กันนี่ก็เป็นนาพี่น้องบ้านดงควงนี่ก็บ่มีผู้ดูแล บ่มีผู้ดูแลคือกัน ผู้เจ้าเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ด มันก็เลยหกหั้นนะ แต่ก่อนน่ะโบ้ยแป้น แต่ก่อนน่ะแป้น รถลาพาหนะ รถไถแล่นได้แถวนี้ ปัจจุบันนี่แล่นบ่ได้ละ นี่หกคืออาเบิด เขยเฒ่าไถนา เด้สายน้ำที่เอาขึ้นมาจากห้วย แต่ก่อนน่ะแป้นเบิด แถวนี้บ่มีป่าดอกพี่น้อง มันสิมีก็แบบมันสิอันเบิ่งก็สบายหูสบายตานะ บ่ได้หกแบบนี้ ตั้งแต่ตอนพ่อป้าเมายังอยู่นะ อันนี้เฮาเฮ็ดบ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดบ่ไหวป้าเมาก็ได้ มาเสียแต่หญ้าพี่หมอบก็พอแห้งแล้ว <laughs> โอ้ย ยังนาสองไฮ่อยู่ลุ่มนี่ โตไถอยู่นี่สอง ยังสามพี่น้อง ยังสาม ยังสามไฮ่ แล้วสามไฮ่นี่ก็สิได้ขึ้นไปเทิงพุ้นแหละ พู้นพู้น เพราะว่าพู้นนี่ใกล้เติบพุ้นแหละพู้น เบิ่งสิพาไปเบิ่งไปชมเห็ดปวกสลามเนาะสลามหามา อุ้ยงามงามพี่น้องเอ้ย ป้าเมาสิพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมเห็ดปวก นี่ ได้กระซ้ำหนึ่ง บ่าวสลามย่างไปเลาะเบิ่งในขางหวยนี่ ในขางหน้าป้าเมานี่ในลำหวยนี่พี่น้องในป่าเป้านี่ แต่เต็มกระซ้ำ <laughs> ไปสามเถื่อพุ่นว่า โอ้ยได้กินหย่อน สลามกับบไดธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ย ถ้าติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อว่าเมนูเฮาสิมีหยังแหน่ มื้อนี้ เฮาสิกินหยังแหน่มื้อนี้เนาะ อันนี้ต้มหน่อไม้ไว้ ผู้อยากแกงหน่อไม้ก็มีมื้อก่อนนี่ก็แกงหน่อไม้มื้อนี้สิแกงหน่อไม้อีกแล้ว มื้อนี้คนพิเศษมาเด้พี่น้อง แม่น้องลิงลิงมาแล้วไปหาหน่อไม้กระจุกกระจุยโอ้ย แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปมัวแต่เฮ็ดเวียกอึกกระถึกอยู่ไผก็ได้
เฮ็ดหยังเท้า
เฮ็ดปวก
เฮ็ดหยังกิน
แม่น้องลิงลิงอยากแกงหน่อไม้เพิ่นไปหาดูมาต้มไว้ล่ะ
เออได้แล้วผักขะแยงน่ะ
ยัง
ไปสิใช่
โตไปเอาเด้อเฮ้ยหม่องโตเคยเอา บอกป้าดำ
มันคือบอกแบบนี้
ป้าดำกับป้าเมานั่น ป้าดำน่ะเป็นทั้งเอื้อยพี่น้องเอ้ย เป็นทั้งเอื้อยป้าเมาเป็นทั้งหมู่ป้าเมา เอิ้นกันน่ะ เว้ากันน่ะเฮ้ย โตเฮ้ยโต แต่อยู่น้ำกันน่ะแม่จนหาย สู้ตอดเงาใส่กันยังว่าสั่น ล้มกัน <laughs> เว้าพื้นนั่นพื้นนี่สู่กันฟังหัว
ใช้ให้กระติกน้ำนะคะ
เอาโตบ่ได้หิวมาว่าอยู่ผู้สีชมพูเป็นแป้นนี่
โอ้ยบ่ได้หิวมาซ้ำ
แน่ ลงมาทางหลุมเลยเด้อพี่น้องเด้อสิได้มาดำทั้งปีแล้ว เมื่อนี้คือชีวิตดอกสามไห้อยู่ส่งหวยเนาะ
งามเลย
หลังจากน่ะป้าเมาน่ะพี่น้องเอ้ยเวลาก็สวยมาแล้วป้าดำว่ายันบ่ทัน ยันบ่ทันกับความต้องการความอยากความกินบ่ให้ป้าเมาลงกะยาว่าซั่น
เพื่อตีนเฮ็ด
เตรียมเห็ดกินซะว่าซั่นขูดตีนเห็ด
สิเอาแกงใส่หน่อไม้เด้อเฮ้ย
แม่นโอเคเนาะพี่น้องเนาะผู้ขาสิขูดตีนเห็ดก็ลืมเอาขากล้องออกมา
ใส่จะใส่ลายเด้อเฮ้ยเด้อ
ใส่เบิดเลยแล้วมันสิหลายปานใดมันหยุก
นั่นบ่
แม่น
ปิดกล่องแล้วบ่ สบายดี
เบิ่งซำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังชมต่อว่าป้าเมาเห็ดหยังแหน่
เอาโทรศัพท์มาให้ นั่นลงเลยบ่
แม่น ล้างแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ล้างใส่กระตาขี้
แม่นสะอาดแล้วกระตาแล้วก็ปิ้งปลาเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นอะไร
ปิ้งปลา
ปิ้งปลาแกงหน่อไม้หมูพร้อมปลาโท
หมูสิไว้มืออื่นดอกมันหลายอย่างแล้ว
อืม
ผู้ขาสิขอปิดคลิปแล้วเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ ส่องสาวแพง
สบายดีพี่น้อง
สบายดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิมีหยังให้เบิ่งให้ชม
ปอโต น้ำจนมันบ่แห้งเจาะเจาะเจาะ
เป็นจั่งใด
มันไกล แต่หวยผู้เฮ้ย
อาหารเที่ยงนี่ปลา
เจ็ดโค้ง
แล้วก็มีแกงหน่อไม้แล้วก็สิมีหยังอีกเมนูติดตามชมพี่น้องว่าสิมีหยังแหน่เนาะ